ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ทนายเพื่อประชาชนสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เต่า เพิ่งจะเคยเจอพี่ครั้งแรก
ฮะ
เพิ่งจะเคยเจอกันครั้งแรก
โอเคโอเคโอเค
ชื่นชื่นชมพี่มานานนะครับ โดยส่วนตัว
ครับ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 
วันนี้ไม่รู้ว่าพี่จะหนักใจไหมเนี่ยเรื่องนี้
ไม่ไม่ ต้องต้องบอกพวกพวกเรานะว่าพวกเราเป็นตำรวจอาชีพ แล้วก็ทำงานแบบซื่อตรงทำตรงไปตรงมาแล้วก็จะให้ความเป็นธรรม กับทุกคนนะครับนะครับไม่มีอะไรเราไม่เคยหนักใจเพราะว่าเราเป็น หน่วยงานที่ต้อง รับเรื่องจากทั่วประเทศอยู่แล้วแล้วก็เรื่องหนักๆก็มาลงที่นี่งั้นนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับเราต้องการฝาดบ้านตัวเองอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวว่าที่นี่จะลำเอียงนะครับเราจะให้ความเป็นธรรม กับทุกคนเท่าเทียมกัน
ถ้าเกิดว่า
นะครับก็ถือว่าต้องต้องขอขอบคุณทนาย ตั้มนะที่เอาข้อมูลมาให้เนี่ย มันก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะได้ทำความสะอาดบ้านตัวเองนะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าข้อมูลของผมเนี่ยมันไปตรวจสอบพบว่าผบตรมีความผิดเนี่ยท่านพร้อมที่จะดำเนินคดีไหมครับ
คือคือต้องบอกว่า ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับไม่มีไม่มีว่าจะยศใหญ่ยศยศเล็กนะครับเราเราบอกว่าทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันกันนะครับแล้ว แล้วนโยบายท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยท่านก็ ให้ความเป็นธรรมกับทุกคนนะครับ ชาวบ้านเดินเข้ามาแค่หลักฐานอันเดียวก็สามารถจับ นักการเมืองใหญ่ๆได้นะครับ ทนายตั้มเอาหลักฐานมามีหลักฐานเราดำเนินการตามกฎหมายทุกขั้นตอน
ยืนยันพร้อมดำเนินคดี
ยืนยันนะครับไม่มีไม่มีข้อแย้งอะไรทั้งนั้นนะครับบ้านเมืองต้องอยู่ด้วยกฎหมาย
ครับผมขอบคุณท่านมาก
นะครับ
พอพี่เต่าพูดอย่างนี้นะครับ ก็มีความรู้สึกเชื่อมั่นมากขึ้นเยอะเลยนะครับ วันนี้นะครับ ผมเนี่ยจะมายื่นเอกสารให้พี่เต่า
ครับ
นะครับ มีอะไรบ้างจะได้แจ้งกับพี่ๆนักข่าวเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมี statement ของพิมพ์วิไลนะครับ แล้วที่วันนี้อยากให้พี่เต่าช่วยเลยเนี่ย ก็คือการไล่เส้นทางการเงินที่วันนั้นเนี่ยผมได้แถลงไป
ครับ
นะครับว่าได้ให้ยืนยันว่าไอ้สิ่งที่แถลงวันนั้นเนี่ยที่บอกว่าพิมพ์วิไลโอนบัญชีให้คชาชาญคชาชาญโอนให้ณัฐพงศ์แล้วมีการโอนให้บัญชีกับตำรวจอีกหลายหลายคนเนี่ย แค่อยากให้ตรวจสอบบัญชีเหล่านี้ทุกบัญชีว่ามีการโอนกี่ครั้งนะครับ แล้วโอนไปเพื่ออะไร นะครับ นี่คือประเด็นแรกนะครับ เพื่อยืนยันข้อเท็จจริงว่าสิ่งที่ผมไปแถลงเนี่ยมันเป็นความจริงก่อนนะครับ อย่างที่สองเนี่ย ข้อมูลจากสายลับนะครับ วันนี้เนี่ยสายลับผมมีความเชื่อมั่นในพี่เต่านะครับ ท่านรองผู้บัญชาการเนี่ยสูงนะครับเขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดมาขนาดนี้แล้ว ให้พี่ตั้มเอาข้อมูลแชทพร้อมสลิปโอนเงินต่างๆเนี่ยให้กับท่านรองผู้บัญชาการเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมเอาแชทนะครับ แล้วก็สลิปซึ่งอยากจะให้ทางพี่เต่าเนี่ยตรวจสอบนะครับว่าไอ้ข้อมูลเหล่านี้มันเป็นมันเป็นจริง และถ้ามันเป็นจริงเนี่ยมันเป็นการโอนกันค่าอะไรในทุกๆเดือน
ครับ
นะครับ
ครับ
พี่เต่าพร้อมที่จะจัดการให้ใช่ไหมครับ
ครับ คือคือต้องต้องบอกก่อนนะครับเรา เรา ไม่ต้องถามว่าเรา มาถึงตรงนี้ สถานที่ตรงนี้ เราทำงานให้กับทุกคน โดยเท่าเทียมกัน ใครจะเอามา ได้รับความเดือดร้อนอะไรไม่ถูกต้องอะไร ไม่ไม่ ต้องบอกทนายตั้มว่าไม่ต้องถามเพราะว่าเรามีอุดมการณ์ในการเป็นเจ้าที่ตำรวจและเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อยู่แล้วเราจะดำเนินการตรงไปตรงมานะครับตรงไปตรงมาใครผิดก็ผิดถูกก็ถูกนะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตยื่นหนังสือให้กับท่านก่อนละกัน
ครับ
ตรงนี้ใบน่าจะมังไหมเราเราขยับมาตรงนี้หน่อยดีไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง อ่าตรงนี้ก็ได้ครับ ได้ไหมเดินหน้าหน่อยครับ
โอเคได้ไหมครับ
เดินหน้า
พี่เต่าข้างหน้าหน่อยครับ
เดินหน้าเผื่อให้ฝั่งซ้ายด้วยครับ อ่าตรงกลางก่อนมองกลางก่อน สักครู่นะครับ อ่า ครับค้างไว้ก่อนครับ ค้างไว้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยไปซ้ายครับค้างก่อนครับใจเย็นนะทุกคน
หล่อสู้ทนายตั้มไม่ได้หรือยัง
แต่ความเก่งพี่ไม่เก่งกว่าผมเยอะ
อ่าก ล้องนี้หน่อย เอาไงซ้ายครับซ้ายอ่าไปซ้ายครับ ซ้ายหน่อยซ้าย อ่าแป๊บหนึ่ง อ่าไปขวาครับไปขวาหน่อยอ่าให้มันทะเลาะกัน โอเคทุกคนโอเคนะ
วันนี้สองต่อครับวันนี้สองต่อสองต่อเต่าเต่ากับตั้ม
ขอบคุณพี่เต่าครับ หวังว่าพี่เต่าจะเป็นความหวังของพี่น้องประชาชน
ต้องการฝากบ้านตัวเองอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัว
สุดยอด
ครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวที่นี่ ที่นี่บอกแล้วบอกว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็จะทำอะไรแบบตรงไปตรงมานะครับ
ตรงกลางดีกว่าครับ เอาอีกครับ
ขอขอพูดเมื่อกี้อีกที
พี่ตั้ม
เมื่อกี้
นะ
ขยับขยับ
พี่พี่เต่าพี่เต่าครับ
มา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 
ครับครับครับ
อ่าพี่เต่าเข้าไปหน่อยครับ
มา เอางั้นเลย มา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  ครับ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 
เข้าไปหน่อย โอเคไหมครับ
ครับมามามา
ท่านรองครับ
อ่านตรงได้ไหมครับท่าน
ในส่วนของการรับเรื่องราวขั้นตอนหลังจากนี้ท่านรองจะดำเนินการยังไงในฐานะที่ท่านรองเองไม่ได้เป็นพนักงานสอบสวนนะครับ
คือคือวันนี้เอกสารที่
ฝากไม้ได้ไหมช่องเก้าช่องเก้า
เก้าครับ
เอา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 แขนลงเลยไหมฝาก
คือ
เอาใครถือไม้ให้หน่อยใครถือไม้ให้เออถือไม้ให้มันหน่อย
ใครใครถึงไหมช่องเก้าหน่อยใครไหมช่องเก้าหน่อย
คือคือคือนำนำนำเรียน
อ้วน
ผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนนะครับพี่ตั้มนะครับ วันนี้หลังจากได้หลักฐานเนี่ย พวกผมเนี่ยก็ต้องส่งให้บก.ปปปดำเนินการ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือต้องตรวจสอบว่าเอกสารตรงนี้ ถูกต้องไม่ถูกต้องมีที่มาข้อเท็จจริงยังไงนะครับ ตรงเนี้ยเดี๋ยว เดี๋ยวพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ต้องขอ อ่ารบกวนท่านทนายตั้มนะครับ ไปชี้แจงเอกสารตรงนี้ก่อน เมื่อเอกสารเนี่ยมีที่มาที่ข้อเท็จจริงที่ถูกต้อง เราก็จะขยายผล ในเรื่องต่างๆ ไปใน ตามเส้นเงินต่างๆ ที่ทนายตั้ม ร้องขอนะครับ แล้วก็จะดำเนินการ อ่า ควบคู่กันไปนะครับ ควบคู่กันไปนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า เราจะไปบิดพลิ้วอะไร เพราะว่าหลักฐานที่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 มาเนี่ย ผมเชื่อว่าบางส่วนก็เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็ก็คงดำเนินการต่อได้นะครับ ไม่มีใครจะไป บิดเบือนประเด็นได้นะครับ ให้สบายใจนะครับ แล้วเราเราเราเมื่อกี้ผมก็คุยกับท่านผู้บัญชาการแล้วนะครับ แล้วก็ขออนุญาตท่านแล้ว แล้วก็ถือว่าก็ต้องทำตรงไปตรงมานะครับ นโยบายท่านผู้บัญชาการนะครับ
ตรงนี้ถือว่าจะทำให้ทางทนายตั้มอ่ะมีความสบายใจไหมในเมื่อจุดประสงค์หลักของทนายตั้มต้องการให้รองจรูญเกียรติเป็นคนดำเนินการเอง แต่กลับว่าต้องโยนไปให้พนักงานสอบสวนปปปท่าน
คือ ทำไปทำมาเนี่ยมันก็ต้องมาอยู่กับตำรวจ นะตำรวจก็ต้องเป็นคน รับเรื่องราวร้องทุกข์อะไรทุกอย่างนะครับ ส่วนพอรับเรื่องราวร้องทุกข์เสร็จแล้วเนี่ย นะครับ สำนวนอันเนี้ยมันจะไปอยู่ปปช ในสามสิบวันนะครับสามสิบวันปปช จะให้คืนมาให้เราทำหรือไม่ให้เราทำก็เป็นเรื่องของปปชนะครับ ตรงเนี้ยแต่ในช่วงที่มีเวลาตรงเนี้ย เราจะทำงานตรงนี้ให้เต็มที่แล้วก็จะ เรียกเรียกทุกคนมาสอบสวนนะครับ เพื่อลงไปในสำนวนการสอบสวน
เออพี่เต่าผมขออนุญาตนิดนึงครับขออนุญาตที่แทรกพี่
ครับครับ
คือวันนี้เนี่ยที่ผมมาเนี่ยคือผมก็กลัวอย่างเงี้ยแหละครับว่าเดี๋ยวพอครบหนึ่งเดือนเนี่ยจะต้องไปปปช ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมยังไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีใครในมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะครับวันนี้ผมมายื่นให้พี่ตรวจสอบเส้นเงินอย่างเดียวก่อน
อืม อ๋อ
แล้วถ้าเกิดว่าพี่ทำครบแล้วนะครับแล้วมันมีเส้นเงินไปถึงอย่างที่ผมได้มีการให้สัมภาษณ์จริง
อืม
ถึงเวลานั้นเนี่ยผมจะมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายฉะนั้นพี่มีเวลาพี่ทำได้เต็มที่เลยครับ
อ่าโอเค โอเคโอเค
อ่า
อ้าวก็อย่างนี้เข้าใจแล้ววันนี้ไม่มีการร้องทุกข์แจ้งความดำเนินคดีนะครับ เป็นการร้องให้สืบสวน
ถูกต้องครับ
อ่างั้น งั้นขออนุญาตถาม อ่าทางทนายตั้มวันนี้คุณมาในฐานะอะไรเนี่ย
ก็เป็นคนเปิดเผยเรื่องนี้นะครับแล้วก็
เป็นผู้เสียหายหรือว่า
เป็นผู้ที่พบเห็นการกระทำความผิดนะครับก็เลยมาให้กับทางท่านรองเนี่ยได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็เช็คเส้นทางการเงินทั้งหมดที่ผมได้มีการแถลงข่าวไป
เป็น และและในส่วนของอ่าทางท่านจรูญเกียรติอ่าหลังจากที่ทางวัตถุประสงค์ของทนายตั้มต้องการให้ตรวจสอบ แล้วขั้นตอนจะต้องยังไงต่อ
เราก็ทำการสืบสวนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราก็จะเริ่มกระบวนการในการสืบสวนข้อเท็จจริง นะครับ แล้วก็ ประสานทนายตั้มมาให้ข้อมูลนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับเราจะรับรู้รับทราบใน ความเคลื่อนไหวของคดีนี้ตลอดนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ
เส้นเงินต่างๆที่ทนายตั้มเปิดเผยไปก่อนหน้านี้ค่ะ มันก็เป็นคดีที่อยู่ในมือตำรวจอยู่แล้ว นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วตำรวจมีเส้นเงินนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วไหมคะ
คือต้องต้องนำเรียนนะครับต้องนำเรียนว่าผมยังไม่เห็นเอกสารแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะอะไรได้เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเห็นเอกสารแล้วเดี๋ยวเราจะเดินต่อ นะครับ อ่าผมยังไม่อยากจะเท้าความไปถึงคดีก่อนๆแต่ ถ้า เดี๋ยวจะมี ผมไม่อยากจะให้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 สัมภาษณ์เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไป ขัดนโยบายท่านนายกรัฐมนตรีเขาไม่ดีนะครับเราเราจะพูดถึงเฉพาะวันนี้นะครับในเมื่อเรามีหน้าที่ยังไงเราก็ทำไปตามหน้าที่ เส้นเงินเส้นอะไรแล้วแต่นะครับมันเป็นเรื่องของการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นนะครับใครผิดก็ผิดถูกก็ถูกนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ
พี่เต่าครับขออภัยที่ต้องถามนะครับก็ทราบว่าพี่เต่าเองก็เป็นหนึ่งในคณะทำงานของของการตรวจสอบกับเว็ปพนันออนไลน์หรือบัญชีของคุณพิมพ์นี้อยู่แล้วเนี่ยครับเคยเห็นเส้นการเงินที่ไปถึงบุคคลสำคัญคนนี้บ้างไหมครับ
คือคือต้องนำเรียนนะครับผมผมเคยพูดว่า ผมเข้าไปในระหว่างที่มีการจับกุมเคสนี้แล้ว แล้วก็เห็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำกระทำผิดครั้งนี้ผมก็เลยเข้าไปเพราะว่าปปช ปปปเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ในการ สืบสวนจับกุมคดีทุจริตก็ได้ขอความร่วมมือไป วันนี้ก็เคสเดียวกันนะครับวันนี้วันนี้เมื่อเมื่อทนายตั้มมาเนี่ยนะครับแล้วเรื่องนี้ก็ ทนายตั้มก็มองว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้ มีมีอาจจะหมิ่นเหม่ในการกระทำความผิดเรื่องการทุจริต ท่านก็เอาเรื่องนี้มามาช่วยให้ปปปช่วยในการสืบสวนหาข้อเท็จจริง นะครับเราก็จะดำเนินการนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้ข้อมูลมานะครับแล้วก็จะได้ ทำความสะอาดปัดกวาดบ้านตัวเองนะให้ให้มันใครผิดก็เอาออกไปนะครับอยู่อยู่อยู่ไปก็มันไม่ใช่ ที่จะมีประโยชน์ต่อสังคมของตำรวจและประชาชนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเราจะ ดำเนินคดีให้ความเป็นธรรมกับทุกคนนะครับ
การตรวจสอบนอกจากเส้นเงินที่ทางทนายตั้มกล่าวอ้างแล้วเนี่ยไอ้เส้นอื่นเนี่ยอีกสามสิบกว่าเส้นเนี่ยเราจะต้องตรวจสอบในในสามสิบวันนี้เลยไหม
คือคือเอางี้เราจะทำทุกมิตินะครับก็เราไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เยอะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นนะครับเราจะสืบสวนทุกมิติ ใครมาเกี่ยวข้องก็ว่าไปนะครับไม่ไม่ไม่ละเว้นนะครับไม่ละเว้นนะครับ
โดยเฉพาะรายชื่อตำรวจที่มีการกล่าวอ้างอักษรย่อนะเป็นเป็นหลายคนเลยนะตรงนี้เราจะต้องตรวจสอบทุกเส้นเลยไหม
ไม่ คือตรวจสอบทุกมิติใครผิดก็ว่าไปไม่เอาไว้อยู่แล้วนะครับนะถ้าถ้าถ้าพบความผิดเดี๋ยวทนายตั้มก็คงมาร้องทุกข์แจ้งความ ดำเนินคดีนะครับก็เท่านั้นเองก็ส่งไปปปช แต่ทนายตั้มเนี่ยเขาเขาหวังว่าให้การสืบสวนมันคืบไปเรื่อยๆก่อนนะครับแล้วค่อยมาว่านั่นอีกทีใช่ไหม
ถูกต้องครับท่าน
เออ
วันวันนั้นการแถลงข่าวทนายตั้มมีการพาดพิงไปถึงบุคคลคนหนึ่งชื่อจ่ากอล์ฟกองปราบนะครับตอนนี้ตรวจสอบหรือยังหรือมีคำสั่งให้มาช่วยข้าราชการหรือเรียกมา
คือคือ
แยกย้าย
คือเดี๋ยวก่อนผมขอดูก่อนนะครับเรื่องเนี้ย ผมเนี่ยมันมันมันมีส่วนเกี่ยวโยงทั้งเป็นชุดสอบสวนของ ของตลแล้วก็ตรงเนี้ย พอผมรับเรื่องวันนี้ตามที่ทนายตั้มร้องขอเนี่ย ผมว่า ถ้าผู้จัดการนะครับท่านท่านมอบหมายให้ให้ผมทำต่อ ก็สามารถที่จะทำได้เลยแต่จะแต่งตั้งคนอื่นมาควบคุมแทนมันก็เป็นธรรมดีเหมือนกันนะครับแต่แต่ผมก็ได้นะผมไม่ปฏิเสธเพราะว่าผมก็ถือว่าผมก็ เป็นตำรวจมาผมก็เป็นกลางมาตลอดแล้วผมไม่ลำเอียงใครนะครับ
ด้วย
ผมให้ความยุติธรรมเหมือนกันนะครับ
ด้วยความเคารพฮะทนายตั้มเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าท่านรองจรูญเกียรติเนี่ย เป็นสายตรง หรือมีความใกล้ชิดกับผบตรแล้วการที่ ท่านรองจรูญเกียรติมาสอบเองเนี่ย มันจะทำให้มีน้ำหนักในเรื่องดังกล่าวหรือไม่ฮะ
คือคือต้องบอกบอกพี่นักข่าวก็ทราบนะครับ ผมเนี่ยเติบโตมาจากการทำงานโดยเฉพาะ แล้วผมอะไม่เคย ใช้คำหยาบๆไม่เคยเลียตูดนาย เพื่อความเจริญก้าวหน้า ผมโตมาด้วยสองขาสองมือแล้วก็ สมองผมเอง นะครับท่านต่อศักดิ์ก็เป็นผู้บัญชา แต่ผมไม่ได้เป็นเด็กใครผมก็ยังยืนว่าผมไม่ได้เป็นเด็กใครนะครับ นะครับผมทำงานตามอุดมการณ์ นะครับตามอุดมการณ์และตามความรับผิดชอบที่ผมได้รับมอบหมาย นะครับบอกเลยว่าผมไม่ได้เป็นเด็กท่านรองต่อศักดิ์ไม่ได้เป็นเด็กคนอื่นเท่านั้นนะครับทุกคนเนี่ยจะรู้ว่า ผมทำงานเพื่อส่วนรวมมาทั้งชีวิต นะครับแล้วก็ทำงานค่อนข้างที่จะดุดันมากกว่านี้ด้วย วันนี้ได้มีโอกาส มามาจ้อใหม่ มาพูดให้พี่น้องประชาชน ผมก็มีอุดมการณ์ของผมที่จะเดินนะครับเพราะฉะนั้น เรา ต้องยืนยันว่าผมไม่คำนึงถึงความเจริญเติบโตหรือจะอยู่ในอาชีพตำรวจได้หรือไม่ได้ แต่เราจะอยู่เพื่อความถูกต้อง แล้วก็เป็นธรรม กับทุกๆคนนะครับให้สบายใจได้นะครับ
การตรวจสอบหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าพบความผิดจริงเนี่ย
ถึงแม้ว่าเส้นเงินดังกล่าวเนี่ยจะไปพาดพิงถึงผู้ใหญ่
คือถ้าผิดแล้วเนี่ยคือใหญ่แค่ไหนก็จับใช่ไหมครับท่าน
ในสตชเนี่ย
คือผมบอกแล้วว่าไม่มีใคร ใหญ่กว่าประตู ห้องขัง นะครับทุกคนเข้าไปพักผ่อนให้สบาย ใหญ่เท่าไหนก็จับนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ไม่ไม่มีลำเอียงนะไม่มีลำเอียง นะยาจกหรือแม้กระทั่งขุนนางอะไรต่างๆได้หมดนะครับเราเราเป็นเจ้าที่ตำรวจเราก็ว่าไปตามตามข้อเท็จจริงไม่มีใครช่วยใครหรอกครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ
แล้วก็
โอเคกับพี่ต่อนี่เสร็จหรือยังครับ อาจจะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมได้ลาท่านแล้วเดี๋ยวเราได้คุยกันต่อ
นะ
อ่าโอเคครับ
ผมผมผมขออนุญาตเรื่องอื่นอ่าต่อเนื่องในฐานะที่ท่านเป็นรองหัวหน้าพนักงานสอบสวนของตล
ครับ
ในในคดีที่มีการออกหมายเรียกสองครั้งเนี่ยฮะหลังจากนี้ไป
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่คุยเรื่องอื่นไม่เอาเอาเฉพาะ <laughs> ว่า ไม่ไม่ไม่อยากจะไป สร้างประเด็นเอาเฉพาะทนายตั้มมาร้องเรียนเรียนเรื่องนี้เราก็ ร้องให้สืบสวนเราก็ทำตรงนี้แต่เรื่องอื่นขอไม่ให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็แล้วก็ บอกทุกช่องไว้ด้วยไม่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 ให้สัมภาษณ์ไม่ไปไหนถือว่าวันนี้ก็รับตรงนี้เสร็จก็จะทำงานในเรื่องนี้นะครับ
พี่ต่อครับเดี๋ยวหลังหลังจากตรงเนี้ยครับเดี๋ยวผมจะไปพบพี่ให้สัมภาษณ์เสร็จผมจะไปพบพี่เพื่อที่จะไปบรรยายว่าจะให้ทำตรงจุดไหนยังไง
ครับ ได้
นะเดี๋ยวขึ้นไปที่ห้องพี่ใช่ไหมฮะ
ได้ นี่แหละห้องนี้เดี๋ยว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 ลงมาห้องนี้ก่อน
โอเคได้งั้นขอบคุณพี่มากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะที่มาให้ข้อมูลไม่เป็นไรนะ ทุกข้อมูลทุกอย่างที่ได้มามันเป็นคุณูปการต่อพี่น้องประชาชนนะครับถ้าเราถ้าเราไม่ได้ข้อมูลตรงนี้มาไอ้ตำรวจชั่วๆมันก็ยังอยู่นะครับงั้นก็ก็ว่าไปทุกคน ทัดเทียมกันนะทัดเทียมกันไม่ไม่ไม่มีแบ่งแยก นะครับจะใหญ่จะเล็กก็อยู่ภายใต้กฎหมายเหมือนกันนะ
จับมือหน่อยพี่โอ้โหสุดยอดเลย เรียนเชิญ